ดอดไปเรื่อย เฮ้ย โอ้โห ว่าบ้านยิงแรงจังวะ เฮีย
จะเก็บไปตันกูรอมัดอาร์มตันก่อนมัดอาร์มเก็บเฮดไปแล้ว
ได้เหตุแล้วสบายแล้วไอ้เหี้ย
มัดอาร์มเก็บเฮดไปแล้วกูก็จะเก็บซะหน่อย
<laughs>
เออก็จะไปโชว์จิ้มจ้วงแทงซะหน่อย
ตอนนี้ เออช่างเถอะใครก็ได้ เทคนิคบอกสเปซเซนเตอร์กันดีกว่า <laughs> ก่อนที่จะไม่ได้อะนะเอาเฮีย ไม่หายหมดเลย
เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามก็เกิดเราผมมัดอาร์มไม่ได้เปิดมาเก็บเฮดไปไม่ได้เปิดหรอกเพื่อนแต่มัดอาร์มเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเกิด
โอ้ หมดแล้วนะไอ้
ฝั่งเราเกิดฝั่งเราเกิดน่ากลัวฝั่งมันอีก
แน่นอนนะ โคนอสกับบัตอาร์มใครเอาลงมาวะ
โคเด็กต้นเกมโคเด็กห้าเล่มเอาลงทุกตัว
<laughs> ต้องโคเด็กโคเด็กมาโคเด็กมาได้อยู่
โคเด็กห้าเล่มอ่ะเดินจี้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 มันก็ตายแล้ว
แล้วไปปะแปะปะแปะอะไร
ใช่เลย เพราะพอกูออกรถเกาะได้แม่งไม่บวกกันละ
ขอบคุณครับ มึงบอกไม่ได้ฝั่งเราจากป้อมเลยไอ้ มันจะมีหลังป้อมตลอดอ่ะ
ใช่ไงพอกูบอกแล้วกูออกพอกูออกคาถาฟ้าได้พอกูได้รถเกาะปุ๊บแม่งพวกมันไม่บวกกันละกูเหงาเลย
เออ ไม่จากบ้านเลย ร้อยห้าสิบโอเค ได้ละ แล้วมันไม่เห็นมึงอะ ไม่ใช่ด้วยว่ะ
โอ้กูนึกว่าเห็นกูจริง อย่าตายกูสร้างมันมันจมอยู่เลย
อ้า ว โอ้เฮีย ไม่สามตัวเออ สวยโย สอง ตาย อ่าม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 า
เฮดของกูกูไปเลี้ยวกูไม่อยู่แล้วเฮด
อ้าว <laughs> เข้า เข้ามาฆ่าตัวตายด้วยว่ะคนนั้นอ่ะเออ
ใช่มันไม่เห็นกูไง
ขี้โมกไปแล้วหนึ่งที
นี่ไงเราขาสามกูไปเลี้ยวกูไม่อยู่แล้ว
โอ้โห ชิวจัดนี่ ประกาศไม่ชิวจัดเลย โอ้โหโอ้โห เฮียน่ากลัวจะจัด
น่ากลัวจริงอะ
อะไรจะขนาดนั้นวะนะ ดูของให้เบย์เลย
ต้อง
<laughs> นำสาจังเลยนะนะ
น่ารักของแม่งน่ารักจัด
เออ
ปะว่ากูเล่นแบบมัดใส่เวทได้เลยนะเกมเนี้ย
ได้สบายสบายวะ
อืม
อุ้ยหอยมันเริ่มแรงแล้วนะ จะเล่นไป
โอ้
แต่กูหา
ยกูเล่นสายเวไปได้
โอ้แรงแรงแรง
มึงยิงใส่งูทีเดียวแต่กูจะได้เห็นอะไรบางอย่างเว้ยมึงยิงโดนงูทีเดียว
อะไรวะ <laughs> โคเด็ก
เออลองยิงยิงใส่กูสามตัวดู
บอกโคเด็กมาอ๋อ
บิง
สามวิสามวิ
สามวิใช่ไหมได้
เนี่ย
โหเอ้ยแม่งรู้มากไอ้สัตว์รู้ว่ากูเล็งมันอยู่ อ้อยเชี่ยแม่งกระทะวาด
<laughs> ปล่อยเมาส์เลยกูหนีไม่ได้
วานไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหงาเลยกูเจอวาน
เหงาจัด
สัตว์กำลังจะทำไปตายหลีกหนีจากความเป็นจริงอย่างการมุดดินหนี
ว่าแต่ฝ่ายจะได้คาราฟ้าล่ะไปเล่นไป เฮ้ยแล้วตัดแค่นั้นเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขีดมากเลยเฮ้ย
แล้วตัดแค่นั้นเลย ไม่โยนเฉยเลยโยนเฉยเลยอะไรนี่ เออโยนเฉยเลย
ไอ้เหี้ย ก่อนเมื่อกี้กูตี กูติ๊กนอกวงด้วยนะเมื่อกี้กูติ๊กนอกวงมันมันมือสั้น
<laughs> โยนเฉยเลย อะไรที่
เฮ้ยเมื่อกี้กูติ๊กนอกวงนะเพื่อน กูไม่ติ๊กในวงอะไรวะอยู่ๆไอ้เหี้ยมือได้แค่ไหนกูตก
นายโยนอ่ะนายโยนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เออว่ะแย่จริงเลยนะมันเนี่ยแย่จริงเลยสัตว์ไปละกูไปละกูไปละ
เฮ้ย โอ้โหย อืม
กูกูเชื่อใจตัวพวกมึงไว้ แฮ่แฮ่แฮ่กูเชื่อใจตัวพวกมึงไว้เพื่อนกูรักมึง เฮ้ยจะรีบเอาลงทำไมเล่า
เอา
โถ่เอ้ย
เฮ้ยไม่ทันอ่ะ
โชคดี กูรักมึงเสมอไว้เพื่อน
เออ
<laughs> กูรักมึงเสมอไว้เพื่อน
อันตีฟรีเลยสัตว์
คือกูรักมึงอะก่อนกูกูรักมึงนะเมื่อกี้กูวิ่งกูวิ่งไปแล้วมึงเห็นไหม <laughs> มึงดูดิว่ากูไปแล้ว
แย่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 เฮ้ยดันป้อมว่ะ มันป้อมมีสปอร์ตอ่ะเฮ้ยไม่กันเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โห
จะทำไม่ตายกูละ ใครจะคิวได้กูไม่มีมานานะเพื่อนกูไม่มีมานา
เฮ้ย ไม่อ่าตายละ อ้าวเฮีย
เหี้ยกูตีธรรมดาแม่งไม่ได้มี buff เลยเลยนะกูตีได้ไงวะเนี่ย
มันรุนแรงน่ะ
มันโจมตีกูเก้าสิบเอ็ดเนี่ยแรงสุดตีแปดแปดสิบถึงเก้าเอ็ดเนี่ยนะไม่แรงเลยนะเพื่อน ทำไมพวกมันตีกันไว้ตายทีมเรากูงงวะเฮ้ยเราก็เล่นหนักมัดใส่ตีดีวะ
อืม เฮ้ย โอ้โหดจังวะสัตว์ทีมมันก็เดือดใช้ได้อยู่นะมันมีวอร์ดด้วยไอ้เหี้ย อุ้ย อื้อหือ โอ้โหเจ็บ ไม่รอดไปนะ หอยกำลังหอยกำลังไปหามึงอะ
รอดรอดนั่นไงแมงมุม
หอยกำลังไปหามึงอะ
หอยด้วยเหรอวะ
นั่นไง สไลด์หนีป่ะ
ตันตีสวนตันสวนตันสวนไอ้เหี้ยมึงจะเข้ามาทำไมกูตันสวนเยอะ
ตันลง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 อ้าวไม่ทัน เนี่ย
ไม่เมื่อกี้โดน เอฟ เอ ตี เอฟ เอ แม่งสตีคนนอนแล้วแม่งเสือกมีไอ้เหี้ยอะไรวะลืมอะไรสักอย่าง มันมีไอ้นั่นแหละเพื่อนไอ้นั่นแหละมันคือไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นเลยนะ
มันมีไอ้นั่นแหละกูรอกูจะพูดว่านั่นคืออะไรแหละแต่ไอ้นั่นแหละเว้ย
โอ้ยเฮีย เดือดไอ้นั่นเลยนะ
มันคือไอ้นั่นเลย
Sweet, sweet revenge.
เฮ้ย อ้าวลงไปงั้นนะตายนะ อ้าวเฮีย
กูตอนแรกกูเล็งหวยแล้วหอยจะปา skill skill อะไรวะบ้วนถุยเจอกูทุบจบเลยเฮียกูเหงาเลยบินไม่ได้อะ เอออะไรวะ
โอ้ย slow motion จริงๆเลย
กูโดนเฮียเนี้ยกูไปสตันไม่ได้โอ้ย
อ่า slow motion
ไอ้เฮียเมื่อกี้ปอเจออันติเทมเบิลแล้วกูพุ่งไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่มัน
มันเป็นเพราะอะไรวะ
อะไรที่การที่แบบมุกออกขึ้นไหวแบบ skill เพื่อออกขึ้นไหวออกอะขึ้นไหวไปข้างหน้าไม่ได้เลย ทุกอย่าง
ใช่เหรอแย่
เออ โอ้โหไม่ได้ โอ้โห เชี่ย skill โคตรเดือดอ่ะ อ่ะ เอากระดาฟ้าเล่นพกฝังก่อนดีกว่าวะ โอ้
กูต้องออกคนเด็กวะไม่ไม่งั้นไม่ได้ละทีมเรา ทีมเรามันไม่มีขวัญกำลังใจเลยวะเพื่อน มึงว่าไหม ต้องมี item สร้างส่งเสริมความฝันอะ
อืม อืม ส่งเสริมความฝัน ออกเลยวะ
โคเด็ก
โอ้โหเด็กสัตว์
เด็กต้องการความฝัน ผมเป็นเด็กมีฝัน
ข้าคนที่มีความฝัน ใหม่คนที่มีความฝันเยอะเลย
เด็กเด็กผู้มีความฝันเลยกูอะ
เย้
มึงเป็นเหี้ยกับกูจะหอยกูถามจริงอะนะมึงจะโคตรแค่แล้วกูเบอร์นั้น โอ้ยเขี้ยวหอยตีแรงจังวะ
บัตรบอล
หอยบัดบอลล่ะ มึงคิดว่ามึงมีบัตรบอลคนเดียวเหรอวะหอยมึงเจอกูแน่แต่บัตรบอลกูมาไอ้สัส เจอกูแน่กูมีขวานสเต็งมาละกำลังบินมาส่งความเร็วจี
อ๋อ กูรีบเก็บ
เร็วจีมันจะ
ตอนเนี้ยกูต้องหวังพึ่งให้คนอื่นเก็บสเคนแหละต้องรีบเก็บอันนี้ก่อน เชสซิเตอร์เนี่ยอันตราย อ้าวเฮีย
ไปละไปละ
โอ้เฮีย เฮ้ยยืนบังกันเองอ่ะ อ่าฮะ ทำไมจะยืนบังกันเองวะน่ะ
เอาหน้ากูยืนบังพวกมึงเองแหละไม่ต้องแปลกใจไอ้เหี้ยโง่อะไรกันขนาดนี้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ ตำรวจเราไปหมดแล้ว เอส พี ดี เอ พี ดี ตำรวจเราไปหมดแล้วที่เจ้าที่ตำรวจยกมาขึ้น
ไอ้เหี้ยกูอยู่ ก่อน เมื่อกี้ก็อยู่ทำไมอีกฝั่งหนึ่งพอกูกำลังจะเดินขึ้นมาไอ้เหี้ยอีกฝั่งหนึ่งสองตัวลงมาขากูวะ
ยกมาขึ้นยกมาขึ้นตำรวจเราไปหมดแล้ว
What the fuck is this มันคืออะไร ไอ้โน่มันคืออะไร
มันคือเปาประเข็ม
มันคือปอประเข็มอะไรอย่างนั้นเลย
โอ้โคตรแรงไอ้เหี้ยคาถาฟ้าดีกว่าไอ้สัส ไม่น่าแรงจัง
มารอตามรอตาม
โอ้ shit
บอกจริงเหรอจะบอกกันจริงเหรอ
อันติไม่ถึง โอ้โอ้โห เฮียรอดยากกู
โอเคกูโชคดีเพื่อนกูรักมึงเสมอนะ
โอ้ shit
ทางที่นายเลือกอ่ะมันไม่เคยพลาดหรอกเว้ย
ไม่เคยพลาดจริงเลย ให้มันคาถาฟ้าพระรามก่อนดีกว่า
ต้อง ไอ้ยกูขอกูขอดิกูขอดิ
ไม่ได้อันตราย ไม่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 
กูย่อมดีขึ้นนะเพื่อน
เฮียอะไรสัตว์ ยมดีขึ้นก็เฮียแหละ
มึงให้มันอ้างทำไมว่ามันอ้างมันก็แค่ตัวละครฮีโร่หนึ่งตัวที่ใช้ปืนยิงเอง
ก็เฮียแล้วใหม่ไอ้สัตว์
กูย่อมได้นะเพื่อน
ก็เฮียเลย
กู ถ้าไม่ได้คือการย่อมนะเพื่อนสามารถแบบย่อมเบ้าอ่ะ ย่อมเตียงอ่ะ
ช่วยมันยังไงดีวะไม่มี skill เลยช่วยเลย
ไม่รู้อะกูก็ไม่รู้ จะถามกูกูก็ไม่รู้กันว่ากูควรทำยังไงดี กูก็พูดยากกับเพื่อน อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านครับแต่ทำได้แค่ยืนมองอะ
อืม โอ้ยโดนซอย เร็ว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  กลับบ้านก่อน <laughs> อ้าวตายในบ้าน โอ้ ไม่ได้กลับมาสักทีนะกู
นี่รีบกลับทำไมแล้วทีมเรายังบวกกันสนุกสนุกอยู่เลย
หนกชิ้นเลือดไม่พอ
จะได้เก็บภาพกีฬามันๆเนี่ยเพื่อน
อ่ะตายอ่ะ
ตัวนั้นสนใจภาพกีฬามันๆเหรอวะ
เฮ้ยคนทอสไม่มีข้อไปทำไมยังไม่เข้าใจจริง
โชว์ความเวิงว้างอันไกลโพ้นไงเดี๋ยวกูโชว์ความเวิงว้างคุณหนึ่งอยากให้เห็นว่าอี้ความเวิงว้างอันไกลโพ้นกูไปแล้ว
โกงมาขนาดกันเชียววะ
กูไปแล้ว
โอ้ ยเฮียรอดยากสัสเอาตายหมด ต้องมี บี เค บี ก่อนอ่ะ
มัดอามตายเหรอ
มันอาจไม่ตายแต่คนนอตต้องมี บี เค บี ก่อน
ไม่มันอยู่ไอ้เมื่อกี้มัดอาร์มกูงงเมื่อกี้บอกตายหมดเอ้ามัดอาร์มกูตายแล้ววะ
มาทำที่หลังไง
เมื่อกี้กูสลายชีพเลย
มาที่หลังไงมาดามอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้มัดอาร์มโดนหอยกับเทมเบิลลวงอยู่
เออ หนักหน่วงจริงๆรีบปั๊มแรกมันยังไม่แตกเลยไอ้เหี้ย เสียเปรียบเฉยวะ
ไอ้นะ
เสียเปรียบเฉยเลยปั๊มแรกมันยังไม่แตกเลย
ไอ้ติดบวกติดบวกมันจะมา ติดบวกเองนะ
อ๋อโอ้โห
ตีกูไม่แรง
เฮีย โอ
ไอ้เหี้ยไม่ตีอ่ะ
้ เอาจริงแดมไม่ควรเข้ามากูอะ คุณไปเล่นตัวอื่นมาเลยแดมอะ
ใส่ กูเข้าไปตานให้เมื่อกี้แล้วกูก็เดินถอยออกมากำลังยมอยู่เห็นวิเชนอาร์เชอร์ตี
แดม เอาจริงแดมคนคนลงตัวหลังเลยลงตรงที่กูไม่ได้ล็อกอะ กูเข้าไปโซโล่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยซีเรียสเลย
ใช่ จริงเหรอวะ
เออ
อีกูไปเลี้ยวกูไปอยู่แล้วนะที่กูหมดแค่นี้แล้วเพื่อน
โอ้ยรอดจากอะไรไม่จะกูเอา
แอะไอ้เหี้ยกูตายแล้วเพื่อน
<laughs> สบายใจ โอ้ไม่มีไม่มี
ติดเทเบิลตีสนุกเลย
แน่นอนเลยจ้ะ หวังพึ่งมะนาวแบกกันเลย
สรุปแล้วคนเราชอบ
โอ้มะนาวไม่ไหวเฮ้ย
โดนเกาะซ้อนฆ่าตัวเอง
เออ
พูดยากว่าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยโดนเกาะสะท้อนฆ่าเนี่ย
อืม มะนาวต้องมีดูใจก่อนนะ สู้สบายกว่าเลย
เอ้ยโคนอนมึงไม่เข้ามาตีจริงเหรอวะไอเด็กเหี้ยกูตายดิ่
ไม กูช่วยยังไงจะไม่มีอันตีด้วย ได้อยู่นะโอ้โห เหี้ยเออ
ตายละ กูเหงาเลยอยู่ๆเหี้ยกูโดนทิ้งไปข้างทางโคนอสเมื่อกี้เว้ยมึงพุ่งมากูนึกว่ามึงจะเอาต่อเปล่าเลย
เออเข้ามา
อี
อ้าวมะนาวตายสัตว์ เอา ไม่ทัน
ไปเก็บภาพกีฬามันๆกันต่อนะอีกเจ็ดวิ
ภาพกีฬามันมัน
ไปเก็บภาพกีฬามัน
<laughs> โอ้โห เอาเฮีย
โอ้ภาพกีฬามันจริงๆมันจนเกมนี้เลย มันสะล่วงเลย
โอ้โคตรแรงเลย แรงเกินไปอ่า ทำไมโคตรแรงเลย
ไอ้เทมโบโอ้หลายตัวแล้วว่าตอนเนี้ย
แรงแบบแรงน่าเกลียดน่าเกลียดเหรอ
ค่าแอสซิสเยอะจัง
เอาใหม่
เอา
fail mission fail ไอ้คนเราก็ต้อง บี ที บี ก่อนอ่ะ
คนเราเพิ่งคิดได้วะ
อืมหนักสัตว์ โอ้โห
เรามารอพบกับภาพกีฬาไม่มันนะตอนนั้นรู้สึกว่าตึง
กีฬาไม่มัน <laughs> ตึงจัดตอนนี้ อืม ขึ้นสายตีเลยก็ได้มั้งเนี่ยกูนะ
ได้เลย
ตีสู้ไปเลยเนาะ
ใช่ตีสวน
มาละ ขึ้นตีเวสู้เทมเบิลก็ได้อยู่เนาะ
อืม
ต้องไปทีบีอ่ะจริงๆนะของของโคตรสำคัญเลยสัตว์
ใช่อ้าวมึงใส่กูอีกแล้วไอ้สัตว์เลยนี่ใส่กู
ถ้ามีนี่แย่มากอ่า เยอะจริงสายมึงเนี่ย
เอา
อ้าวเชียร์มะนาวกูวันตีฟรีไอ้สัตว์
อืมขอบคุณครับไอ้เหี้ยแล้วก็โดนตี ภาพกีฬามันมันอ่า บอลกูรักมึงเสมอไว้เพื่อน กูอยากจะเข้าไปช่วยหมาอ้ำมาอ้ำมาช่วยมึงนะเพื่อน
ลุมตีมันลุมตีมันลุมตีมัน
โอ้มาอ้ามกูดูใจ
โอ้ย
คือมาอ้ามขอโทษนะที่กูมาหามึงช้าแต่กูไปหามึงไม่ได้อย่างงี้วะตอนนี้เมื่อกี้กูติดใจปอนอยู่ปอนปอนครอบกูด้วยกันอยู่ก็กันกูยืนอยู่
โอ้ย อะ ต้องกดตัวดีเลยวะชิบหายกูตายละ มันต้องกดตัวดีเวลาวิ่งวิ่งหาเพื่อนอะ
อะไรวะ
อันตีกูอะ
ตายละ ภาพกีฬามันๆกูหายไปหนึ่งคนละ
ไอ้โคนอสกู
ไปเร็วเฮ้ยกูต้องเก็บกูต้องเก็บไม่งั้นเดี๋ยวมันตกข้ามได้
<laughs> ของโคตรดี
โอเคกูเอาใส่เลย
ของโคตรดี เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องใส่มันบอกกูแบบกูขาสองลูกอยู่วะ
บัตรบอลสองคนด้วยเหรอวะโอ้โห สายยืนชนกันเลย
เออ ขายทิ้งแล้วบัตรบอลทำเหี้ยไม่ได้ <laughs> ตีใครไม่ไม่ตีใครเลยกูนี่
โอ้ชิต อ๋อมาดามตายมาดามไม่ตายโอเค ถือว่าคุ้มอยู่ <laughs> เออ มาดามไม่ตายถือว่าโอเคเว้ย
มัดอาร์มแบกครับตานี้ มัดอาร์มโคตรแบกครับตานี้กูพูดเลยมัดอาร์มแบกจัด
แบกจัด แบกอยู่ว่าไอ้เหี้ยของไปเชี่ยบัตรบอลไอเทมสำคัญแต่ว่า ทุกคนต้องมี
ถูกต้อง
ป่าเช็คก่อน นี่ จัดไปเลยยืนโซนให้ เฮ้ยหมาไอ้สัตว์
หมาเช็คแล้ว อ่ะกูตันคู่แล้วปอมมึงตีให้สนุกนะเพื่อนกูกูยืนมองข้างๆแล้วกันแล้วกูจะคอยจับภาพกีฬามันๆของมึงไว้เว้ย
ตีอยู่
แล้วมึงก็ปล่อยไปเยี่ยงกับกูนี่เยี่ยกูกูไอ้สัตว์นะเอ้ยไม่วัดอาร์มกูเว้ยวัดอาร์ม
<laughs> มัดอาม อามเร็วซอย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 เร็ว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 
เอามาอาร์มนั่นเหรอวะ
เร็ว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 ยิงได้เลยวะสบายสบาย เราลอง skill หมดแล้ว
เจ๊กูโดนทุกอย่างเลย
พวกเราน่ะ
ตามเก็บภาพกีฬามัน
พวกเราลอง skill หมดแล้วเว้ยสบายสบายเลยวะ
ๆไปวัดอาร์มกูเชื่อใจตัวมึงนะเพื่อน
เชื่อใจตัวมาดาม ดูดิ
ไปเลยวัดอาร์ม
เคลียร์คลิปให้แล้ว
โอ้โห
อืมอืม เฮ้ยโคดอน ช่วยตีช่วยตี
ทำไมวะกูต้องตายก่อนเห็นฉากกีฬามันๆของพวกมึงทุกครั้งแล้วกูเศร้าใจ
อืมแตกไอ้สัตว์
เอา
ตีบ้านคนจริงก็ตีบ้าน
วัดอาร์มตีบ้านไม่หยุดแอะ
เฮ้ยไอ้เอ็กเออกดกดบีบีไม่ทัน
จบไหม ไม่จบ
กดบีบีไม่ทัน
เฮ้ย บอลกูทันไหมกูทันไหมกูต้องไปลองดู
ไว้ ตีตีเฮ้ยไว้ ตีว้า
ไอ้อีกร้อยเดียว
ไอ้เจ้
อีกร้อยเดียวดวงแม่งตันกู
ย ดาวไม่ดาวไม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมารู้นะ เอาแตกเดี๋ยวกันนะไอ้เหี้ย มีวอร์ดเหรอวะน่าจะมีมั้ง
นี่แหละ ภาพกีฬามันมัน
เย้ยคนจริงก็ตีบ้านไอ้สัส
ใช่ ตีกันยังดูเดือดจัดเลย
อ้าวโอเคเดี๋ยวขายกันหนึ่งต้องออกตีเวทแทนละ
เขาใครออกตีเวท
กูต้องออกตีโซ่ให้ฟังอ่ะ โอ้ยมีก็จะไว้สัตว์มาน้ำซอยไปเพื่อน
มันอ้ามซอยแหละเพื่อนกูกู มันอ้ามโดนตีพันเดียว
อ่ามันอาร์มโดนสโลว์อยู่ข้างหลัง แต่มันอาร์มมันอาร์มไหววะไม่ไหว
ตายเสียกี่พันโอ้มันอ้ามห้าร้อยโอเคปกติกันนะ
ไม่ไหวไม่ไหว ต้องยิงให้ได้เมื่อกี้
เมื่อกี้มัดอ้ามไม่มีชังกันเฮดไง
เออมันมันกดไปแล้วเว้ยมันกดข้างหลังโดนเทมเบิลตีขวางเดินไปได้
อ้าม อ๋องั้นแปลว่าบัตรบอลกูไม่ใช้ประโยชน์แล้ววะ
เออ
เอาไปเถอะหาอีกหนึ่งลูกมา
<laughs>
เดี๋ยวกูไข่เดี๋ยวกูไข่กันเวทใจจริงออกหาอีกลูกหนึ่งดีนะฝั่งหนึ่งอ๋อไม่ได้ไอ้ฝั่งเวทเยอะ
ของดียังไงล่ะ ไว้เยอะจริง เอาเฮ้ย ตกใจเบิด
ภาพกีฬามัน
มันดำมี บี เค บี ยังวะยังรอสิบสี่วิ นี่กูปาจะเล่นไปก่อน เฮ้ย ก็ยังเข้าหอยอยู่เนาะ <laughs> แปลกมากเลทเกมขนาดนี้แล้ว โอ้โหเฮีย
ๆมามากูจะต้องใส่หอยทำไมถึงยังต้องเข้ากูอยู่วะ
พระนามกู
เอ้ยมาแล้วอ้าวเข้ามาอ้ามก็เสร็จเด
เนี่ยของกูไอ้สัตว์
มันอ้ามโดน เฮียข้ามัดอาร์มโกโคนอนมึงข้ามัดอาร์มไปเด็กเป็ด
โอเค มันเอาตายเหรออ้าวเฮีย
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันครอบเมื่อกี้มันครอบแล้วโดนมัดอาร์มมัดอาร์มโดนตีอันนี้
ยังยังยัง เออ รอแค่นี้ข้างหลังให้ไม่ต้องห่วง เออเก็บแค่นี้ข้างหลังให้แล้วกลัวเลยวะ
เมื่อกี้มัดอาร์มโดนโคนอนครอบแล้วก็โดนอันติเทมโบไล่ตีตั้งนาน
<laughs> ตีบ้านเออ ไม่มีใครอยู่เลย
สัตว์ไอ้ที่
ไม่มีใครอยู่เลย
เหงาเลย เหงา
อ้าวไม่พาเพื่อนไปด้วยเหรอ
ใครมาพาเพื่อนมันมีรถเกาะบินมาหากูอ่ะกูงงเหมือนกัน อยู่รถเกาะตามไล่ตูดกูมาเลย
มันรู้ว่ามึงพามาไป มันรู้นะนี่
รู้ก็รู้แต่เพื่อนแต่เพื่อนเรารับจบเลย
ไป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  ไม่เปิดแล้วกูจับฟอร์สเก็ตข้างหลังให้ไม่ให้มันยิง
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังวิ่งกำลังวิ่งอยู่ใจเย็นๆเพื่อนกำลังวิ่งอ่ะ
เออ เดี๋ยวกูจับข้างหลังให้ไม่ต้องห่วง
ขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมมัดอาร์มโอ้มัดอาร์มอยู่ตรงนู้นละโอเคมัดอาร์มรอจับภาพกีฬามันๆได้เลยเพื่อน มาแล้วเอาไอ้เหี้ยอันติกูเอา
จับหลังให้จับหลังให้จับหลังให้ โอ้กระตุกกระตุกตกเลย เฮ้ยตีบ้านไหมอะเฮ้ยไปไหนกัน พวกไปไหนกันเนี่ย
ไปบอก
ไอ้เย้ยไม่ได้ตีบ้านเลย อะไรวะนี่
ตาย ฉันฉันฉันตาย อย่าพูดคำเดียวว่าฉันตายนะ
โคตรหนาดเลย อนาถชิบหาย อ่ามามา
โอ้ด้วงตีกูเข้าจริงเหมือนนะโถเอ้ย
อ้าว <laughs> อ้าวนั่นมาหาเรื่องไม่หยุดเลยเนี่ย
นะกูกูก็ไปกวนมันเหมือนกัน โอ้ด้วงมึงทำได้แค่นี้เหรอวะเพื่อนโอ้โอ้ยเยอะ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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไม่อยู่เลี้ยว
ไม่ <laughs> ทำตัวห้าวอาจารย์
ซัดแปดร้อยกูมาแล้ว
โอ้ชิต
ซัดพันแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นซัดพันละซัดแปดร้อยมันกระจอกไป
โอ้ย
นี่ไงซัดแปดร้อยเดินมาหาดวงอีกแล้ว
<laughs> โคตรน่ารำคาญเลยแต่
ดูบอกกูเล็งตั้งนานมึงมาขัดใจอ้าว
เฮ้ย เชดมันอามกูไอ้เหี้ย
โอคีลาโก
โอ้โหเหี้ย โอ้ยโคตรหนอดกู เข้าก็เหี้ยแล้วมีวิงโบไอ้สัตว์
มึงไม่ออกซาเวจวะ
เออ มันตีวุฒเลยมันจะเข้าไว้หรอกไอ้เหี้ย
ไข่ไข่
โฮลีชีต มันอามโดนเล็งแล้วว่ะชิบหายแล้ว ความชิบหายได้มาเยือนแล้วจ้า ไม่ทันเฮ้ยมันอาม
Serial killer.
แม่งเอ้ย บ้านระเบิดไอ้สัตว์ ไปนะ บ้านระเบิดแล้วเพื่อนเอ้ย กูตาย
เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว
มันเอามาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน แต่มันไม่ต้องเอาแล้วโอ้ยดุดใหญ่ไว้อะ เออเออเออ
ถ้ามันอามกระไตดิ
เออโอ้โห
เออนี่เอาซาเวจก็ตีเข้าเลยโถ่เอ้ย
โฮลีชีต
ไอ้ปอนออกบอกหรือเปล่าวะกูเนี่ย รองเท้าไม่จำเป็นแล้วมั้งเกมเนี้ย โอ้โหเด็กเจตนารมณ์ชัดเจนนี่เป็น ไอเด็กเวนี่เจตนารมณ์ชัดมาแล้วกูตันเลยแล้ว
อื สัตว์ เด็กเชียนี่มันเชียจริงไอ้เชียมันเอาคืนแล้ววะ
เฮ้ยทีมมันดีพร้อมมา
มันเอาคืนแล้ว
โหยหาฟังเรามึงมึงพวกมึงมีโบสามคนเลยเหรอเพื่อนเอาจริงเหรอเพื่อน
แน่นอนจริงเลย โอ้โหฝั่งโถมมาตีได้เลยเนี่ย
แต่งั้นผมต้องยืนเฝ้า
สิบวิใจเย็นสิบวิใจเย็น
กูล็อกให้ กูล็อกไว้ให้เลยตัวเนี้ย กูยอมตาย กูยอมตาย ปัดอ้าม
เอาทีมหายทีมหาย
ช่วยเพื่อนด้วย เชียร์ขังเพื่อนนะปัดอ้ามมันนิ่งไงสัตว์เรียบร้อย เยี่ยมแพ้ว่ะ นิ่ง
คนน้องก็ขังเพื่อนด้วยหรือว่า ไอ้เหี้ยคนน้องว่ามึงต้องคุยเลยมึงด้วย
ทั้งเกมไปสัส
ไอ้เหี้ย
ดาเมดาเม
ทั้งเกมทั้งเพื่อนทั้งเกม